มื้อนี้สิพาตำปลาแซลมอนจ้ะ วัตถุดิบก็มีบักพริกกับกระเทียมค่ะ ก็มีปลาแซลมอน แครอท บักเขือเทศ บักนาวจ้า น้ำปลาผงชูรสเหมือนเดิมค่ะ เอา ลุย ลงตำจักหน่อยก่อน เดี๋ยว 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 ตำแหลกแล้วกะใส่เลยจ้า บักเลน ใส่บักเลนหลายกะแซ่บ มันหวานดีจ้ะ ใส่หลายเฮาก็กินคือเก่าละจ้า บ่เล่นนะ บ่ได้ถิ่มเด้ มะนาวหนึ่งลูก
Vad sa du?
Det är telefonen.
Jaha.
มะนาวหน่วยหนึ่งเด้อจ้ะ ตำหยังกะซ่าง ตำบักหุ่งบักหุ่ง ตำน้อยตำหลาย ข้อยก็ใส่บักนาวหน่วยหนึ่งนะจ๊ะ ว้าย น้ำลายแตก อันนี้ก็ของแซ่บ ใส่ไปหน่อยหนึ่ง ปลาแดกอันเดิมค่ะ นัวๆ ใส่น้ำปลานิดหน่อย ชีส ใส่น้ำตาลหน่อยนึง เพราะว่าเขากินน้ำตาลจ้า สุกเล็ก สุกเล็ก ซิมจ้ะ สีจางๆ ใส่น้ำนี่แหละ ปลาแดกนิดหน่อย ใส่เส้นลงไปเลยจ้ะ เส้น จอกยาวโพด เฮาสิยั่วอันนี้ให้มันเข้ากันนะจ๊ะ ยั่วแครอทนะ ให้มันเข้า น้ำเข้าเนี่ยก่อน ค่อยเอาปลาลง ต่อไปก็เป็นปลาจ้า นี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ สาวล้นครกนี่ บ่เคยว่าบ่ล้น ล้นตลอดเด้อจ้ะเด้อ ยั่ว ช่วงนี้ปลาแซลมอนลดราคาก็เลยจัดบ่อยค่ะ ลดราคา ไป มาบัดนี้แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า เฮ้ย ผู้ใดสิมากินก็มาได้จ้ะเด้ โอ้ย แซ่บเหมือนเดิม เว้าแล้วก็หิวข้าว น้ำลายแตกจวกๆ พู้นน่ะ กินกับหยังบัดนี้เจ้าว่า ว้าย น่ากินไหมคะ เบคอนทอดจ้ะ มา ลุยค่ะ มา บัดเนี่ย ได้ละ มาหมูสามชั้นกินโลด กินข้าวกันจ้า ผักแต่บ่มีหยังดอก สะระแหน่กับบักแตง นี่แตงกินได้ แซ่บบ่ อันนี้ลาบมัน อันนี้ตำมัน ปลาแซลมอน ลองลาบเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ ก็แซ่บอยู่ แต่ว่ามันบ่แม่นแนวลาบเนาะ บักแตงหน่วยละ 19 โครน
ครับ
แพง บ่แม่นโลดิ หน่วย
ปกติ 15 10
อยู่ไส
บ่เห็นโดนแล้ว
เดี๋ยวนี้ผักแพง เห็นบ่ไอ้สเปกโคนน่ะ โลละตั้ง 45 วีดโคนผันโลละเท่าไหร่20 กว่า
อืม แข็ง
อืม บ่ซิมลาบ <laughs> แซ่บเลย
สุกบ่
อืม บีบบักนาวใส่เป็นสิจ้ะ คุณลูกซ้ายมากินข้าวนำมื้อเนี่ย มีหมู่กินก็กินแซ่บ ซั่นมื้อใดก็กินแต่ข้าวผู้เดียว เอาเมียนำบ่ปลาแซลมอน
แม่บ่เกี่ยวกิน
แม่ผูกใส่ถุงไว้แล้ว บ่คันสิเอาเมียก็เอาเมียก็ซั่นแม่ก็สิใส่ซองแข็งไว้ให้กินเที่ยนะ ก็ถึงแล้วตำกินกับเมีย
กินไม่ได้ต้มแล้ว
ต้มยำเด้อ ต้มใส่ยำปลาแซลมอนมันต้องใส่กะทิ
ต้มส้มๆ
ต้มน้ำข้นน่ะมันค่อยแซ่บ กินมันเบิดเลยเนี่ย นี่แล้วเขาเรียกว่าสมองใหญ่กว่าท้อง บ่กินหมูจ้ะ
กินแฮะจนสิกินเบิดแล้ว
บ่อยากกินหมูกินแล้วบ่ย่อย กินเนื้อสัตว์นะ ท้องอืด
เอาผ่านมืออยู่
มื้อนั้นกินเนื้อย่าง นอนบ่ได้เบิดคืนท้องอืด
ต้องซื้อยามาไปนะ
ยาว คันกินปลากินหยังจั่งซี้ได้อยู่ เอาละจ้ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี่ล่ะ พอหอมปากหอมคอ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ลุยต่อกัน